นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่อง ลูกน้องอายุมากกว่าเราจะดูแลเขายังไงดีมีคนมาปรึกษาว่าถ้าผิดใจกับเพื่อนร่วมงานแต่เขาอายุมากกว่าเราทำงานมาก่อนเราแต่เป็นลูกน้องเรา มันจะพอมีวิธีที่ทำให้กลับมาสนิทเหมือนเดิมได้ไหมเหตุมันเกิดจากการที่เราเตือนเขาที่ออกไปไหนมาไหนไม่บอกกันเลยเราให้เป็นหัวหน้าก็ต้องดูแลด้วยแต่เขากลับงอนไม่พูดด้วยมาสามวันแล้วซึ่งจริงเรื่องนี้ดูอาจจะเหมือนเป็นเรื่องเล็กแต่จริงๆเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆเรื่องหนึ่งเพราะแน่นอนเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในสายอาชีพสายอาชีพหนึ่งปรากฏว่าเราจับพลัดจับผลูได้เป็นหัวหน้าคนที่อายุเยอะกว่าแน่นอนเรื่องอายุเรื่องวัยเรื่องประสบการณ์เป็นสิ่งที่เรามีความลดหลั่นกันอยู่แล้วในสังคมแต่แน่นอนเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นหัวหน้าทั้งๆที่เราดูเหมือนว่าประสบการณ์น้อยกว่าคนที่เป็นลูกน้องเราไม่ว่าจะเป็นด้วยอายุประสบการณ์หรืออะไรก็ตามแต่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ยากจะรับมืออย่างยิ่งในแง่มุมของผมผมอาจจะมีความคิดในใจว่าคนที่อายุเยอะกว่าเนี่ยทำไมเขาถึงไม่ยอมเลื่อนขั้นสักทีและทำไมเราถึงเลื่อนขั้นไปได้ไวกว่าเขาแน่นอนอาจจะมีการตั้งคำถามมากมายแต่ผมอยากจะให้ฉุกคิดสักนิดนึงว่าเราแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันความคิดที่แปลกที่สุดอาจจะเป็นความคิดที่ดีที่สุดก็ได้เช่นกันนี่คือการเปิดโลกเปิดมุมมองเปิดการตั้งคำถามใหม่ว่าเราจะไม่ตัดสินใครคนใดคนหนึ่งว่าความคิดคนนี้เป็นอย่างไร และเราจะมองไปที่ใจเขาไปลองสวมรองเท้าเดียวกับเขาเข้าไปยังก้นบึ้งของจิตใจของคนคนหนึ่งว่าเขามีความคิดอย่างไรต่อตัวของเขาเองเราจึงรู้จักเขามากขึ้นเราจึงเข้าใจเขามากขึ้นและที่สำคัญกว่านั้นเราก็ต้องรู้จักตัวเองและเข้าใจตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกก่อนตลอดเวลา ผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าเมื่อเราไม่สามารถควบคุมสิ่งที่ควรควบคุมได้เราจะต้องหาหนทางเพิ่มเติมมากขึ้นแน่นอนทุกบริบทต้องปรับตัวผมรู้สึกดีใจที่ข้อความปรึกษานี้ได้ปรากฏขึ้นมาแล้วมันก็เป็นข้อความที่ทำให้เรามาเล็งเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่มีอายุเยอะกว่าหรือน้อยกว่าแต่เราทุกคนต้องปรับตัวเข้าหากันและกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในครอบครัวคุณจะอยู่เป็นพนักงานหรืออะไรก็ตามแต่อย่าพยายามมีไม้บรรทัดกะเกณฑ์ทุกสิ่งทุกอย่างว่าต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ถ้าเกิดโลกเรามันตั้งค่าด้วยความเป็นไม้บรรทัดเราจะไม่สามารถเรียนรู้ได้เลยว่าชีวิตนี้มีความยืดหยุ่นชีวิตนี้มันควรต้องปรับตัวเปลี่ยนแปลงหรือว่าเข้าใจบางสิ่งบางอย่างตลอดเวลาหรือเปล่านี่คือการตั้งคำถามนี่คือสิ่งที่เราทุกคนต้องเล็งเห็นในชีวิตประจำวันว่าเรานั้นปรับตัวในชีวิตประจำวันมากน้อยเพียงใดแล้วเมื่อไหร่ก็ตามให้เราฝึกฝนสิ่งนี้มากเราก็จะตระหนักรู้และตกผลึกต่อสิ่งสิ่งหนึ่งมากเช่นกัน จงเรียนรู้ว่าอะไรที่ควบคุมได้เราก็ควบคุมมัน และอะไรที่ควบคุมไม่ได้เราก็ปล่อยทิ้งไป ถ้าเกิดสมมติเรามีลูกน้องที่อายุมากกว่าเรา เราก็อาจจะต้องให้พื้นที่เขานิดนึง เราเข้าใจเขาว่าเออทำไมเขาถึงไม่เลื่อนขั้นมาเหมือนเรา และทำไมเขาถึงต้องทำงานในแบบนั้น ในณจุดๆนั้นเหมือนเดิม สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเปิดใจกว้าง และเคารพเขาในอายุ แต่เราก็ต้องมีอำนาจในบทบาทที่เราได้รับเหมือนกัน สิ่งนี้ต้องแยกแยะอย่างมาก แต่มันช่วยให้เรามีความสุขในหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้น หัวหน้าก็มีความคล้ายคลึงกันกับพ่อแม่ ที่บางทีเรากำลังมีลูก และเราควรจะปล่อยหรือบังคับลูกเราอย่างไรดี ซึ่งไม่มีหลักการตายตัวเช่นกัน สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมเน้นย้ำว่า พ่อแม่เนี่ยเป็นบทบาทที่สำคัญที่สุดบนโลกใบนี้ และเป็นบทบาทที่เราทุกคนอาจจะสอบตกกันซะส่วนใหญ่ สิ่งแรกที่ผมเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนทำไม่ค่อยได้นั่นก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีลูกอยู่ในอ้อมอกของเรา แล้ววันหนึ่งเราต้องปล่อยลูกไป ให้เขาเผชิญโลกกว้าง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือแย่อย่างไร ให้เขาได้มีประสบการณ์ สิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่าพ่อแม่ส่วนใหญ่ทำไม่ค่อยได้ และสอบตกกันเป็นประจำ สิ่งแรกที่ผมคิดว่ามันเป็นเงื่อนไขที่สำคัญที่สุดในชีวิต นั่นก็คือการปล่อยวาง เราต้องยอมรับกันว่าลูกไม่ใช่ของเรา ถึงแม้จะเป็นลูกเรา คลอดมาจากตัวเรา เกิดจากเซลล์ภายในร่างกายตัวเรา ถูกแลกเปลี่ยน ปรับปรุงต่างๆมากมาย จนก่อเกิดเป็นสภาวะต่างๆที่มันปรากฏเห็นเด่นชัดมากขึ้นบนโลกใบนี้ นั่นก็ยังไม่ใช่ของเราเด็ดขาด ถ้าเกิดสมมติพูดตามหลักธรรมะนั่นก็คือตัวเรายังไม่ใช่ของเราเลย แล้วลูกเราจะเป็นของเราได้อย่างไร นี่เป็นความจริงอย่างยิ่งที่เราต้องเล็งเห็นว่าชีวิตไม่มีสิ่งที่จะต้องมาชี้วัดว่าต้องสิ่งนั้นต้องสิ่งนี้ มีไม้บรรทัดมากะเกณฑ์หรือว่าเป็นกรอบที่เป็นมาตรวัดตลอดเวลา บางครั้งเราต้องเอากรอบนี้ เอาชุดความรู้หนึ่งออกไปจากการที่เรามองคนคนหนึ่งบ้าง ไม่อย่างนั้นเราจะไม่มีความสุขในชีวิตเลย เพราะว่าทุกอย่างต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ เป็นอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้ นี่แหละจะทำให้เราทุกข์มากๆ อย่างมหาศาล แต่ละคนก็คือแต่ละหนึ่ง ถ้ามีความเข้าใจต่อสิ่งหนึ่ง ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะมีความเข้าใจต่ออีกสิ่งหนึ่งเสมอ ถ้าเกิดสมมติเราแยกแยะทุกสิ่งทุกอย่างออกจากกัน เราก็จะสังเกตเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอิงอาศัยซึ่งกันและกัน แต่ในจุดที่อิงอาศัยกันและกันเนี่ย มันอาจจะไม่เชื่อมโยงกันเสมอ อย่างเช่น เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นหัวหน้าคน เราอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราต้องควบคุมคนคนหนึ่งให้ได้สิ เพราะเราเป็นหัวหน้านี่คือหน้าที่เราต้องได้รับมอบหมาย แต่หน้าที่ของผมก็คือผมพยายามพูดให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ผมอาจจะไม่รู้เรื่องราวทั้งหมดว่ามันเป็นแบบนั้นแบบนี้ คนนี้ดีคนนี้ไม่ดี แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารับรู้ในความเป็นจริงแล้วว่าดีหรือไม่ดีไม่ใช่ทางออก แต่ปัญหาก็คือเราจะทำอย่างไรให้ทุกอย่างอยู่ร่วมกันได้ให้ดีที่สุด ทุกคนมีเป้าหมายทุกคนมีหน้าที่ บางทีผมอาจจะไม่ได้พูดเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจนเกินเหตุ ผมพยายามพูดเป็นกลาง ให้ทุกคนมาฉุกคิดเองว่าเราควรทำอย่างไรในสถานการณ์เหล่านั้นด้วยตัวของเราเอง ไม่ว่าเป็นการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า รวมไปถึงการตระหนักรู้ถึงปัญหา มันก็เป็นเรื่องของปัจเจกมันเป็นเรื่องของประสบการณ์ส่วนตัวล้วนๆเราไม่สามารถจะไปกะเกณฑ์หรือว่าไปบังคับใครได้เลยว่าทุกคนต้องเข้าใจสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดแต่เราก็แค่พยายามปรับตัวพยายามทำความเข้าใจพยายามรับรู้ว่าก่อนที่มันจะบานปลายก่อนที่เราจะมองหน้ากันไม่ติดเราพยายามมากน้อยเพียงใดที่เข้าหากันและกันอีกคนนึงถอยห่างอีกคนนึงพยายามวิ่งเข้าหาอาจจะพอเป็นไปได้ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นอีกคนนึงวิ่งออกอีกคนนึงเดินเข้ามันจะยากจริงๆและเกิดในความเป็นจริงอีกคนนึงวิ่งออกอีกคนนึงก็วิ่งออกไปเช็คเช่นเดียวกันแน่นอนความสัมพันธ์นี้อาจจะต่อกันไม่ติดอีกต่อไป เราอาจจะมีภาวะที่อึดอัดและมีความทุกข์ใจมากกว่าสิ่งที่เราทำทั้งหมดเหล่านี้ด้วยซ้ำเรียนรู้จักอัตตาตัวตนของแต่ละคนและนิสัยใจคอด้วยว่าแต่ละคนนั้นเป็นคนนิสัยอย่างไร วิธีการเข้าหาก็ย่อมแตกต่างกันไป เมื่อนิสัยใจคอเป็นตัวชี้วัดว่าเราจะอยู่ร่วมกับคนคนนี้ได้นานพอหรือนานสักแค่ไหน มันก็ขึ้นอยู่กับนิสัยของแต่ละคน แน่นอนสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนในตอนนี้นั่นก็คือพยายามอยู่บนโลกใบนี้อย่างเข้าใจแต่ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้อย่างยึดถือและยึดมั่นถือมั่นว่ามันต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบนู้นใจเย็นๆค่อยๆคิดสิ่งที่เราใช้ชีวิตมาทั้งหมดและย้ำว่าทั้งหมดอาจจะผิดพลาดก็ได้ในสำหรับบางคนแต่ในการใช้ชีวิตของแต่ละคนผมอยากจะให้มองว่าเรามีความคิดเป็นของตัวเองเรามี identity อัตลักษณ์ตัวตนที่ไม่เหมือนกันบางคนชอบแบบนี้บางคนชอบแบบนั้นเรามีเทสเรามีความคิดเรามีการปรุงแต่งต่างๆนานาที่ลดหลั่นกันไป ขอให้เราตระหนักรู้ตกผลึกว่ามนุษย์เราต่างกันและความต่างกันมันเกิด diversity มันเกิดความกลมกล่อมและรสชาติที่อูมามิก็ต้องเป็นรสชาติที่รวมกันระหว่างเค็มหวานเปรี้ยวขมจืดสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าเราทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกันเราทุกคนต้องเห็นศักยภาพของตัวเราเองและคนอื่นในขณะเดียวกันด้วยเมื่อไหร่ก็ตามให้เราทำแบบนั้นได้เราจะเป็นหัวหน้าและเราจะเป็นลูกน้องรวมถึงเราจะเป็นคนที่บริหารได้อย่างดีเยี่ยมเลยเพราะเราสามารถที่จะเล็งเห็นเพราะเราสามารถที่จะสัมผัสได้แล้วว่าคนคนนี้เขาสามารถที่จะไปอยู่ตรงไหนและเราอยู่ตรงไหนได้ดีที่สุดนี่เป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆสุดท้ายนี้ทั้งนี้คำว่าหัวหน้าลูกน้องหรือว่าบริบทอื่นๆก็เป็นเพียงแค่ตำแหน่งที่เราเข้าไปสวมบทบาททำหน้าที่ของแต่ละหน้าที่ให้ดีที่สุดทุกอย่างออกมาดีเองแน่นอนมีคนแนะนำผมว่าถ้าเราเป็นหัวหน้าเราสามารถที่จะแจ้งแผนกว่าเออลูกน้องแบบนี้ทำแบบนี้ดีกว่าหรือว่าเราควรจะคอมเพลนเขาเบลมเขาหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เป็นการทำโทษที่ทำให้เขาได้ตระหนักรู้ว่าเขาควรจะรู้ตำแหน่งที่เขาอยู่แต่สำหรับผมแล้วผมไม่ค่อยเห็นด้วยในการทำแบบนี้ผมเชื่อว่ายิ่งเราทำแบบนั้นมากเกินไปมันจะยิ่งทำให้อีกคนคนหนึ่งเขาไม่ได้มีความเข้าใจว่าชีวิตนี้มันก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันบ้างและชีวิตนี้มันก็ต้องเรียนรู้จะปรับตัวและเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดวันหนึ่งเราไม่เข้าใจตัวเองเลยเราจะอยู่อย่างไรต่อไป แน่นอนว่าการให้ถ้อยอาศัยอาจจะเป็นสิ่งที่ทำได้ยากบนโลกใบนี้ในยุคสมัยนี้จริงๆแต่ผมก็อยากให้มันมีอยู่เพราะผมนั่นแหละเชื่อมันเสมอว่าความถ้อยทีถ้อยอาศัยการเอาใจเข้ามาใส่ใจเราและการที่เราทำตัวเองเป็นตัวอย่างนี่แหละมันชนะใจคนได้จริงๆบางสิ่งบางอย่างไม่ต้องทำร้ายกันทำลายกันหรือว่าการทำโทษซึ่งกันและกันแต่อย่างน้อยที่สุดเราแค่เรียนรู้ตระหนักรู้ว่าคนคนหนึ่งผิดพลาดได้เรียนรู้ได้ล้มลุกและก็เข้าใจมากขึ้นนี่แหละจึงเรียกว่ามนุษย์และจึงเรียกว่าคนที่เราคนเข้าด้วยกันถ้าผมหวังว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดอาจจะช่วยใครได้บ้างไม่มากก็น้อยไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อแม่คนกำลังเลี้ยงลูกให้เติบใหญ่หรือว่าคุณกำลังเป็นหัวหน้าหรือลูกน้องขอให้คุณเข้าใจซึ่งกันและกันเข้าใจทุกบทบาทและนั่นแหละจะเป็นตัวตอบโจทย์ที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณผมเชื่อทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ